ต้อนรับศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง กับอัปเดตใหม่มาพร้อมนักเตะทีมชาติในดวงใจ เกมสมจริงยิ่งขึ้น กับความสนุกเพิ่มขึ้นอีกระดับที่ FIFA Online สี่ เท่านั้น โหลดแล้วไปลุยกันได้เลย ชวนทุกท่านไปดูแมนยูปะทะบาร์ซ่าและเลสเตอร์ถึงอังกฤษเดือนกุมภาพันธ์นี้ ทัวร์โอลด์แทรฟฟอร์ด แอนฟิลด์และเอติฮัดสเตเดียม ช้อปปิ้งย่านออกฟอร์ดสตรีท ล่องเรือชมแม่น้ำเทมและบิ๊กเบน จองก่อนกับราคาพิเศษสุดคุ้ม ติดต่อหาเราได้ที่ Inbox Page หรือและแอดนัดมาพาทัวร์ตามรูปได้เลยครับ สวัสดีครับ พบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง ฟุตบอลโลกเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ บางคู่พลิกไม่เป็นไปตามที่คาด บางคู่เป็นไปตามที่แฟนๆหวัง แล้วบางคู่ก็มีสีสันมากมายครับ อยากเห็นทีมไหนเข้าไปชิงชนะเลิศกันในวันสุดท้ายร่วมแสดงความเห็นกันได้ หากชื่นชอบวิดีโอของเราฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาได้ สี่ ทีมเข้าสู่รอบต่อไปเรียบร้อยแล้วจากกลุ่ม A และกลุ่ม B กลุ่ม A เนเธอร์แลนด์เข้าเป็นที่หนึ่งของกลุ่มครับ เก็บได้ เจ็ด คะแนน เอาชนะกาตาร์ไป สองต่อศูนย์ ในนัดสุดท้าย จากประตูของโคดี้กักโปและฟรังกี้เดยอง ที่สองนั้นเป็นเซเนกัลเก็บได้ หก คะแนนครับ เมื่อคืนเอาชนะเอกวาดอร์ไป สองต่อหนึ่ง ขณะที่กลุ่ม B ไม่มีพลิกโผ อังกฤษเข้าเป็นที่หนึ่งเก็บได้ เจ็ด คะแนนถล่มเวลไป สามต่อศูนย์ เมื่อคืน ได้ สอง ประตูจากมาคัสแรชฟอร์ด และอีกหนึ่งลูกจากฟิลโฟเดนครับ และชีลงเล่นไป เจ็ดสิบห้า นาทีในเกมนี้ก่อนโดนเปลี่ยนออกไปพัก มีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมมากๆ ยิงฟรีคิกสุดสวยประเดิมลูกแรก ประตูที่สามในเกมซึ่งเป็นลูกที่สองของเขา จังหวะรับบอลต่อจากเพื่อนครับ และลากเข้าไปยิง ส่วนประตูของโฟเดนนั้นแรชฟอร์ดเป็นคนบีบแย่งบอลมาได้ ก่อนบอลไปถึงแฮร์รี่เคนถวายพานไปให้ดาวยิงแมนซิตี้จบสกอร์ครับ ในเกมนี้ลุคชอลงเล่นไป หกสิบห้า นาทีขณะที่แฮร์รี่แม็กไกวร์เล่นเต็มเกม หลังยิงประตูได้แรชฟอร์ดฉลองด้วยการชี้นิ้วขึ้นฟ้า ซึ่งเขาเปิดเผยเหตุผลว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนเขาเสียเพื่อนไปคนหนึ่ง ต่อสู้กับโรคมะเร็งมาอย่างยาวนาน ผมดีใจที่ยิงประตูนี้เพื่อเขา เขาคอยให้การสนับสนุนผมมาตลอดและเป็นเพื่อนที่ดี เป็นส่วนสำคัญในชีวิต รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเนเธอร์แลนด์จะพบกับสหรัฐอเมริกา ส่วนอังกฤษจะพบกับเซเนกัล แข่งขันวันที่ สาม และ สี่ ธันวาคมตามลำดับ และที่ต้องไม่ลืมพูดถึงเลยคือฟอร์มของโคดี้กักโปครับ ที่ตอนนี้ยิงไปแล้ว สาม ประตูในทัวร์นาเมนต์นำเป็นดาวซัลโวร่วมกับมาคัสแรชฟอร์ด คิเลียน เอ็มบัปเป้ และเอนเนอร์วาเลนเซีย แต่ในรายของกองหน้าตัวเก่านั้นเอกวาดอร์ตกรอบไปแล้ว กักโปมีทั้งจังหวะเชื่อมบอลที่ดีพลิกบอลไปกับตัว รวมถึงเล่นลูกโหม่งครับ สามารถลงมาเชื่อมเกมได้หรือยืนค้ำด้านบนและออกด้านกว้างได้ด้วย ซึ่งเป็นตัวรุกสมัยใหม่ที่โค้ชหลายๆคนชอบ ฟาบริซิโอ โรมาโนเผยผ่านยูไนเต็ดสแตนว่าแมนยูไนเต็ดกำลังพูดคุยกับเอเย่นของนักเตะ เพื่อหาข้อสรุปเรื่องเงื่อนไขส่วนตัวให้ได้ ซึ่งเป็นขั้นตอนแรกที่ปีศาจแดงหวังทำให้สำเร็จ ยังเหลือขั้นตอนระหว่างยูไนเต็ดกับ พี เอส วี เป็นขั้นตอนต่อไปครับ ตามรายงานก่อนหน้านี้เทนฮากต้องการกักโปตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้ว และมีการพูดคุยกันไว้บางส่วน ตัวรุกคนเก่งน่าจะแจ้งกับเอเย่นแล้วว่าเขาต้องการให้มีเงื่อนไขใดบ้างในการย้ายทีม และบทสัมภาษณ์ของเขาก็เป็นการเปิดทางในการย้ายทีมมากขึ้น โดยบอกว่าให้รอดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ ซึ่งไม่มีอะไรแน่นอนในวงการฟุตบอล แม้ตัวเขาจะโฟกัสอยู่ที่ฟุตบอลโลกอยู่ก็ตาม กาโปยังได้เผยถึงความมุ่งมั่นกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในฟุตบอลโลกหนนี้ พวกเราต้องการคว้าชัยไปทีละนัดที่ลงสนาม เก็บชัยชนะไปเรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง เพราะเป้าหมายของทีมคือการคว้าแชมป์มาครองให้ได้ ทุกคนกำลังทำงานหนักเพื่อเป้าหมายเดียวกัน หลังเกมเมื่อวันก่อนบราซิลเฉือนชนะสวิตเซอร์แลนด์ หนึ่งต่อศูนย์ จากประตูสุดสวยของคาเซมิโร่นั้น กองกลางปีศาจแดงได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนๆมากมายครับ พี่คาเซเล่นดีตั้งแต่เกมที่แล้วที่ชนะเซอร์เบีย และเป็นกองกลางคนสำคัญของทัพแซมบ้าที่จะขาดไม่ได้ คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของเกมดังกล่าวไปครอง เนย์มาร์ที่ไม่ลงสนามทวิตข้อความชื่นชมว่าคาเซเป็นกองกลางที่ดีที่สุดในโลกมานานแล้ว ด้านตีเต้กุนซือของทัพแซมบ้าก็เห็นด้วยกับความเห็นของเขา กองกลางอีกคนของปีศาจแดงก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันครับ บรูโน่ แฟร์นันเดสยิงคนเดียว สอง ประตู พาโปรตุเกสชนะอุรุกวัย สองต่อศูนย์ ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป บรูโน่ทำไปแล้ว เจ็ด ประตูจาก สิบเอ็ด เกม ให้กับโปรตุเกสในปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งมากกว่านักเตะคนอื่นในทีมชาติ ฟอร์มของทั้งคาเซมิโร่และบรูโน่บ่งบอกว่ากองกลางปีศาจแดงมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นกว่าในอดีต เป็นมิดฟิลด์ตัวหลักของทั้งทีมชาติและสโมสร ทำให้แฟนๆเชียร์บอลสนุกมากขึ้น มาดูบรรยากาศการซ้อมในแคมป์ปีศาจแดง แมนเชสเตอร์ อีฟนิ่งนิวเผยถึงสิ่งที่เทนฮากเปลี่ยนแปลงยูไนเต็ดอย่างชัดเจน คือเปลี่ยนความคิดและทัศนคติของผู้เล่น เขาต้องการให้นักเตะเล่นเพื่อสโมสร เล่นเพื่อสีเสื้อปีศาจแดง ไม่ใช่แค่เล่นเพื่อตัวเองเท่านั้น โดยรูปแบบฟุตบอลที่สนุกและเน้นเกมรุก โดยการฝึกซ้อมของนักเตะอาจจะต้องค่อยๆยกระดับและเป็นขั้นเป็นตอน เดวิดเดคาอธิบายถึงเรื่องนี้ว่าผมคิดว่าทั้งทีมทำงานหนักมาก เป็นเซสชั่นการซ้อมที่เข้มข้นที่โค้ชต้องการ เขารู้ว่าเขาต้องการอะไรจากทีม มีข้อมูลมากมายในช่วงเริ่มต้น เราได้รับสิ่งต่างๆอย่างถูกต้อง และผมคิดว่ามันยอดเยี่ยมมากๆ ทุกคนโฟกัสไปที่ฟุตบอล และรู้สึกว่ามันเป็นการกระทำที่ยิ่งใหญ่ เอริก เทนฮากต้องการยกระดับภาพรวมของทีม และนักเตะรายบุคคลไปพร้อมๆกัน เขาทำให้เห็นแล้วกับมาคัส แรชฟอร์ด สกอตต์ แม็กโทมิเน ดาบิด เดคา และลุค ชอว์ โดยมีงานอื่นที่เขาต้องแก้ไขและเปลี่ยนแปลงให้ดียิ่งขึ้นอีกครับ มาดูสถานการณ์แบ็คขวากันเล็กน้อย แซม ลัคเฮิร์ต นักข่าวจากแมนเชสเตอร์ อีฟนิ่งนิว เผยว่าหากอารอน บิซาก้าย้ายออกจากทีมในตลาดเดือนมกราคม ยูไนเต็ดจะพิจารณาเรียกตัวอีธานแลดแบ็คดาวรุ่งกลับสู่สโมสร นักเตะถูกปล่อยยืมไปที่ Queen's Park Rangers ในตอนนี้ และมีโอกาสกลับมาสแตนบายเดียโก้ดาโลในตำแหน่งแบ็คขวา หลังเกมของทีมชาติอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นเป็นบทพิสูจน์แล้วว่าการทำงานหนักของนักเตะผีแดงทั้งในสโมสรและทีมชาติ ส่งผลต่อฟอร์มของพวกเขาจริงๆ มาคัส แรชฟอร์ดกลายเป็นนักเตะคนแรกของแมนยูไนเต็ดที่ทำได้ สาม ประตูในรายการเมเจอร์ทัวร์นาเมนต์ต่อจากบ๊อบบี้ ชาร์ตันในปี หนึ่งพันเก้าร้ ร้อยหกสิบหก ซึ่งเขามีโอกาสยิงเพิ่มได้มากกว่านี้อีกครับ เขาพัฒนาเรื่องการตัดสินใจในจังหวะสุดท้าย จบสกอร์ได้เฉียบคมยิ่งขึ้น เล่นเป็นทีมและมีความมุ่งมั่นเต็มเปี่ยม ถ้าแมนยูไนเต็ดได้โคดี้กักโปเข้ามาตามข่าวที่สื่อโหมกระแสและมีแนวโน้มจะเกิดขึ้น โดยมีแอนโทนีปีกตัวจี๊ดอยู่ทางขวา บรูโน่เป็นตัวปั้นเกม รวมถึงมักเซลและแรชฟอร์ดที่สามารถเล่นด้านข้างหรือหน้าเป้าก็ได้ คงจะมีการแข่งขันภายในทีมที่สนุกเข้มข้นมากขึ้น เพิ่มมิติใหม่ๆในการเล่น มีทั้งตัวสร้างสรรค์เกมและตัวจบสกอร์ คงจะเป็นอะไรที่ฟินและน่าเชียร์สำหรับพลพรรคผีแดงแน่นอนครับ ไม่ว่าเทนฮากจะตัดสินใจอย่างไร และมีการเปลี่ยนแปลงทีมมากน้อยแค่ไหน สิ่งสำคัญที่แฟนๆรับรู้ได้ตอนนี้คือการเป็นหนึ่งเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือตัวสำรอง เชียร์ฟุตบอลโลกกันต่อและเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับบอลลีกที่จะกลับมาเตะในเดือนหน้า ขอบคุณที่เข้ามาติดตามเนื้อหาจากพวกเรา ถ้าคุณเป็นคนที่หลงไหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ แคนดิดคาเฟ่ ร้านคาเฟ่สุดพิเศษสำหรับทุกคน อร่อยถูกใจทุกเมนูในราคามิตรภาพ ใกล้สนามบินจังหวัดขอนแก่น โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สี่ หก แปด สาม หก ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด กับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ